คุณกำลังฟัง ผีสตอรี่ PODCAST เล่าเรื่องผี วิญญาณ ตำนานสิ่งลี้ลับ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 
เรื่องนี้เป็นเรื่องประสบการณ์โดยตรงของคุณบอย ซึ่งคุณบอยเล่าว่าครั้งหนึ่งป้าของเพื่อนชวนคุณบอยและเพื่อนไปเยี่ยมเยียนกันเลยพากันไปหาแก บ้านของป้าแกเป็นบ้านเดี่ยวในโครงการบ้านจัดสรรแบบที่ทุกคนเคยเห็นกันจนชินตา รอบบริเวณบ้านถูกกั้นด้วยรั้วปูนความสูงประมาณครึ่งตัวคน บ้านแต่ละหลังอยู่ติดๆกันมีเพียงรั้วที่กั้น ถัดมาภายในบ้านก็จะมีสนามหญ้าโดยมีตัวบ้านอยู่ตรงกลางของผืนที่ดิน คุณบอยและเพื่อนๆมาเยี่ยมคุณป้าครั้งนี้ไม่ได้วางแผนที่จะค้างคืนอยู่แล้ว โดยเฉพาะเมื่อได้ยินเรื่องเล่าจากคุณป้าว่าเมื่อ3 วันก่อนข้างบ้านติดกันมีคนตายคุณบอยได้ยินก็แทบจะกลับทันทีแต่ก็ได้คุณป้าขยันขยอว่าไหนๆมาทั้งทีอยู่เป็นเพื่อนป้าหน่อยค้างคืนกันซะที่นี่แหละ คุณป้ายังเล่าอีกได้ยินว่าสามีของคนตายไม่กลับบ้านกลับช่องในลักษณะที่ว่ามีเมียน้อยเลยเป็นเหตุให้เธอเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากทั้งๆที่แต่งงานกันได้ไม่นานก่อนเธอจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการผูกคอกับพัดลมเพดาน ป้าแกซึ่งเป็นเพื่อนบ้านก็มักเข้าไปปลอบโยนเธอเสมอเท่าที่จะทำได้แต่สุดท้ายก็ไม่อาจเหนี่ยวรั้งจิตใจที่แตกสลายของเธอผู้นั้นไว้ได้ป้ายังจำได้ดีในวันที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิมาพาร่างเธอออกจากบ้านในสภาพที่ถูกห่อด้วยผ้าดิบอย่างมิดชิดก็อดใจหายไม่ได้ คืนนั้นคุณบอยก็นอนกับเพื่อนอีก3 คนในห้องเก็บของของป้าที่ชั้นหนึ่งซึ่งจะบอกว่าเป็นห้องเก็บของก็ไม่ได้รกอะไรมีพื้นที่พอที่จะนอนกันได้อย่างกว้างขวางจนกระทั่งกลางดึกไม่แน่ใจว่ากี่โมงกี่ยามคุณบอยที่ยังไม่หลับสังเกตเห็นว่าบ้านข้างๆดังกล่าวซึ่งมืดทึบมาตั้งแต่หัวค่ำบัดนี้มีไฟสลัวเล็ดลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นสองคุณบอยนึกได้ว่าบ้านหลังนั้นไม่น่าจะมีคนอยู่ก็เลยนึกอยากรู้อยากเห็นเข้าจึงไปแอบดูจากหน้าต่างห้องเก็บของคุณบอยเห็นว่ามีเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวขยุกขยิกอยู่แต่ด้วยมุมเงยไม่ชัดก็เลยขึ้นบันไดบ้านไปชั้นสองแล้วมองจากหน้าต่างชั้นบนคราวนี้คุณบอยมั่นใจว่ามีใครบางคนอยู่ในบ้านหลังนั้น เงาใครที่ว่ากำลังเอามือยกขึ้นไปบนหัวราวกับว่าขยำศีรษะด้วยความหงุดหงิดหรือโมโหอะไรสักอย่าง ตอนนั้นเรื่องผีไม่ได้อยู่ในความคิดของคุณบอยนึกว่าอาจจะเป็นสามีของเธอที่รู้ข่าวก็เลยกลับมาจัดการอะไรที่บ้านหลังนี้ระหว่างสังเกตอยู่ไฟในบ้านหลังนั้นก็มืดทึบลงอีกครั้งซึ่งไร้วี่แววสิ่งมีชีวิต มันเงียบสงัดราวกับเป็นบ้านร้าง พอไฟมืดลงคุณบอยละเลยความสนใจจากไฟที่ลอดหน้าต่างไปสังเกตที่รั้วเลื่อนหน้าประตู มีบางสิ่งที่ทำให้คุณบอยผิดสังเกตสิ่งนั้นก็คือแม่กุญแจที่ล่ามโซ่ล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาจนอดคิดไม่ได้ว่ามีใครอยู่บ้านหลังนั้นจริงๆหรือ คุณบอยได้แต่เก็บงำความสงสัยแล้วกลับไปนอนที่ห้องเก็บของเหมือนเดิมระหว่างที่นอนอยู่สัมผัสได้ว่ามีใครบางคนอยู่ด้านนอกเหยียบย่ำลงบนสนามหญ้าที่อยู่ระหว่างกำแพงบ้านกับผนังห้องเก็บของบวกกับแสงสว่างภายนอกที่ส่องเข้ามาในห้องถูกบดบัง แม้ไม่กี่นาทีแต่นั่นหมายความว่าใครบางคนเดินผ่านหน้าต่างห้องเก็บของไปไม่ใช่หรือ เงาที่พาดเข้ามาอยู่บนขอบหน้าต่างผ่านไปทางด้านหลังบ้านแล้วผ่านกลับไปอยู่ข้างหน้าบ้าน คุณบอยลุกขึ้นมาแอบดูอยู่ชิดขอบหน้าต่างอย่างใจจดใจจ่อภาพที่เห็นก็คือ มีคนอยู่บริเวณเขตรั้วของป้าจริง เขาหรือเธอก็ไม่ทราบได้ เพราะถูกคลุมโปงด้วยผ้าผืนยาวสีขาวหม่นตอนนั้นคุณบอยตกใจมากเข้าใจว่าเป็นขโมยขึ้นบ้านแน่ๆบางทีอาจจะเป็นรายเดียวกับขึ้นบ้านหลังข้างๆเลยพยายามปลุกเพื่อนแต่ไม่มีใครตื่น จู่ๆมีเสียงเพลงแว่วตามสายลมมันเป็นเพลงที่คุณบอยไม่รู้จักมาก่อนแต่ค่ำคืนนั้นมันทำให้คุณบอยจำไม่ลืม โอ้ห้วยแก้วเป็นพยานสาบานว่าใจจะรักจริงไม่เปลี่ยนแปลง มันเป็นเพลงขับร้องโดยเสียงผู้ชายฟังจากทำนองและดนตรีเป็นเพลงเก่าคล้ายกับเพลงลูกกรุงตามด้วยท่อนเสียงผู้หญิงในลักษณะเพลงคู่ใจยังเกรงจะทิ้งลวงล่อเพียงพนอแนบแลล้วงใน ทั้งที่เป็นเพลงรักเนื้อเพลงหวานซึ้งแท้ๆแต่คุณบอยกลับรู้สึกเสียวสันหลังวาบที่ได้ยินในระหว่างนั้นก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นมาสอดประสานกับเสียงเพลงคือเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงสะอื้นร้องที่บาดลึกและเหน็บหนาวที่สุดเท่าที่เคยได้ยิน มันเป็นเสียงสะอื้นที่ดังมาจากใครบางคนในชุดคลุมสีขาว คุณบอยได้แต่กลืนน้ำลายตัวแข็งทื่อทำได้เพียงมองดูเหตุการณ์ชวนประหลาดดังกล่าว และแล้วเสียงเพลงก็ดับลงกระทันหันพร้อมกับเสียงร้องไห้ดูเหมือนใครบางคนที่จะรู้ว่ามีคนแอบมองอยู่เลยค่อยๆหันมามองคุณบอยอย่างช้าๆคุณบอยถลากลับไปหากลุ่มเพื่อนในห้อง กึ่งวิ่งกึ่งคลานขดตัวบนที่นอนกระทั่งเสียงเพลงนั้นดังขึ้นอีกครั้งราวกับเป็นเพลงที่ถูกพอดไว้แล้วถูกกดปุ่มเพลงขึ้นมาอีกครั้งบทเพลงที่ว่าบรรเลงต่อเนื่องจากรอบแรกแต่ต้นเสียงมันใกล้มากพร้อมๆกับเสียงสะอื้นร่ำไห้ที่ดังมากกว่าเดิมรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้อยู่แค่เพียงกำแพงกั้น คุณบอยใจดีสู้เสืออีกครั้งความคาใจมันเอาชนะความกลัวชั่วขณะ เลยไปส่องที่หน้าต่าง ภาพที่เห็นทำเอาแทบช็อกล้มทั้งยืนบุคคลนิรนามที่ว่าเป็นสตรีที่บัดนี้กำลังนอนชิดกำแพงใต้หน้าต่างด้วยความที่ใกล้มากมันทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเครื่องนุ่งที่เธอสวมใส่ไม่ใช่เสื้อผ้าหรือเสื้อกันหนาวแต่มันเป็นผ้าดิบที่ใช้ห่อศพต่างหากเธอหันหน้ามาอย่างช้าๆก่อนจะร้องเพลงต่อบทในท่อนของผู้หญิงในเพลงที่ชวนขนลุกว่า แม้ใครเลวเลือนลืมคำขอจงจมน้ำวังบัวบาน นั่นเป็นภาพและเสียงสุดท้ายที่คุณบอยรับรู้ ก่อนจะสลบเหมือดไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบรู้ตัวอีกทีก็สายของอีกวัน คุณบอยเล่าให้เพื่อนๆฟัง ก็ต่างหน้าถอดสียกแก๊งมีเพียงคุณป้าเท่านั้นที่สงบนิ่งราวกับว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับแก คุณป้าสอบถามถึงรูปพรรณสันฐานของหญิงคนดังกล่าว แล้วก็บอกว่าความจริงตั้งแต่คืนแรกที่มูลนิธินำร่างเธอไปคนแถวนี้ก็เจอกันทุกคืนจนบางหลังก็ย้ายหนีไปชั่วคราวแล้วแม้แต่ป้าเองก็เจอวันดีคืนดีก็เห็นนางไปยืนร้องเพลงที่ว่านี้บนหลังคาบ้านหนักกว่านั้นคือมีบางคนเห็นนางห้อยต่องแต่งเวลาเดินผ่านบ้านของนางเวลากลางคืนเท่าที่คุณป้าเสวนากับคนในละแวกนี้พอได้ความว่าผัวของเธอหายไปอยู่กับเมียเก็บทิ้งให้เธอเหงาอยู่คนเดียวทั้งๆที่เป็นคนที่เธอรักคนที่เธอมั่นใจและไว้ใจหลังแต่งงานได้ไม่นานก็มาเป็นซะแบบนี้ส่วนเพลงที่ได้ยินนั้นเป็นเพลงที่เธอร้องคู่กับสามีในงานแต่ง ดังนั้นมันจึงเป็นเพลงที่เธอหวงแหนเป็นเพลงแห่งคำมั่นสัญญาในความรักระหว่างเธอและเขาและเพลงดังกล่าวแม้จะเป็นเพลงรักหวานชื่น แต่ต้นฉบับก็มีความหลอนในตัวคือเพลงวิมานรักห้วยแก้วเป็นเพลงที่มีเนื้อหาว่าใช้น้ำตกห้วยแก้วเป็นสักขีพยานในความรักของคู่หนุ่มสาวหากใครผิดคำสัญญาขอให้จมน้ำตกแห่งนี้ตายต่อให้น้ำจะเหือดแห้งเพียงใดแต่ความรักจะมั่นคงตลอดไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
และสำหรับใครที่มีเรื่องราวสยองขวัญประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราได้ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่นำมาลงให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ